ไทยตอนบนรับมือฝน 1-2 วันนี้ ก่อนเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ โดยนะครับ จากการที่ในด้านของการคาดการณ์จากโมเดลในหลายๆสำนักที่มีการคาดการณ์ว่าจะมีในด้านของตัวพายุดีเปรสชันเคลื่อนตัวเข้าปกคลุม โดยนะครับเมื่อวานนี้ในด้านของตัวพายุดีเปรสชันก็ได้เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณเวียดนาม บริเวณเมืองยาจางประเทศเวียดนาม และเคลื่อนตัวเข้าปกคลุม บริเวณประเทศกัมพูชานะครับ เมื่อวานนี้ด้านตะวันออกรวมถึงนะครับในขณะนี้ได้เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศกัมพูชา ที่ติดกับบริเวณเขตประเทศไทยนะครับ และคาดว่าในวันนี้ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการอ่อนกำลังลงของพายุดีเปรสชันจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกในระยะต่อไปนะครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ได้เกิดฝนขึ้น เป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางและกลุ่มฝนตกหนักบริเวณภาคตะวันออกในบางพื้นที่ และกลุ่มฝนเล็กน้อยที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง รวมถึงบริเวณภาคเหนือในบางพื้นที่นะครับ และบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยนะครับหลังจากนั้นในช่วงระยะ 1-2 วันนี้ก็ยังจะมีฝนเกิดขึ้นนะครับ โดยจะมีลักษณะของกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง กระจายตัวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจะค่อยๆ ปกคลุมบริเวณภาคกลาง รวมถึงบริเวณภาคเหนือนะครับ ส่วนภาคตะวันออกจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง และกลุ่มฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศ รวมถึงนะครับ ในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับ นอกจากบริเวณประเทศไทยทางตอนบนแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ 27 ตุลาคมในช่วงบ่าย ในด้านของปภ.ตรัง ได้รายงานสถานการณ์ ว่าเกิดฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมน้ำหลาก เข้าท่วมบริเวณพื้นที่ หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 8 ตำบลน้ำผุด อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง โดยบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย กระทบ 30 หลังคาเรือน โดยได้เกิดน้ำท่วมสูงประมาณ 10 เซนติเมตร ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ รถสามารถสัญจรได้ ทางด้านปภ.ตรัง ได้จัดชุดปฏิบัติการ พร้อมด้วยรถยนต์กู้ภัย เคลื่อนที่เร็วนะครับ ร่วมกับอบต.น้ำผุด ผู้ใหญ่บ้านอปพร ได้ลงพื้นที่อำนวยความสะดวกในการเดินทาง ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ ฝนได้หยุดตกแล้ว สถานการณ์จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติอย่างรวดเร็ว ส่วนนะครับในด้านของวันนี้ ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยายังได้ออกมาแจ้งเตือน ในเรื่องของฝนนะครับโดยฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงบริเวณภาคใต้จะเพิ่มมากขึ้นประมาณ 40% ของพื้นที่นะครับ เนื่องจากในวันนี้นอกจากบริเวณความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการอ่อนกำลังลง จากพายุดีเปรสชันแล้ว ยังจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนนะครับ เริ่มเข้ามาแล้วในบางส่วนในวันนี้บริเวณภาคเหนือทางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน เราจะเห็นได้จากนะครับอุณหภูมิเริ่มลดลงแล้วนะครับในบริเวณภาคเหนือทางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน และในบางพื้นที่นะครับก็มีฝนรินๆปรอยๆเกิดขึ้นจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมกัมพูชาส่งผลอิทธิพลทำให้บริเวณประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงบริเวณภาคใต้มีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้และหลังจากนั้นนะครับจะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคกลางซึ่งจะเกิดแนวปะทะอากาศนะครับจากอากาศร้อนที่มีสะสมเดิมอยู่แล้วบริเวณประเทศไทยทางตอนบนและความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามาจากหย่อมความกดอากาศต่ำ และนะครับในด้านของลมหนาวที่แผ่ลงมาปกคลุมจากจีนทางตอนใต้เข้าสู่เวียดนามทางตอนบนและประเทศลาวทางตอนบนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนและภาคเหนือทางตอนบนนะครับจะทำให้มีกลุ่มฝนเพิ่มมากขึ้นในวันนี้และจะมีฝนตกหนักแค่ในบางพื้นที่นะครับ ส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับโดยจากการคาดการณ์ของทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาโดยในวันนี้นะครับบริเวณภาคเหนือฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นประมาณ 40% ของพื้นที่ และนะครับจะมีฝนตกหนักแค่ในบางพื้นที่เข้ามาโดยส่วนมากก็จะเน้นเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางที่บริเวณจังหวัดตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-23 องศาเซลเซียสนะครับในช่วงเช้าส่วนในช่วงเที่ยงจนถึงบ่ายอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 32-35 องศาเซลเซียสลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงเมื่อคืนนี้เริ่มมีกลุ่มฝนปรอยๆเข้ามาเป็นฝนเล็กน้อยนะครับมีลักษณะของการกระจาย ในวันนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นประมาณ 40% ของพื้นที่บริเวณนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอำนาจเจริญและอุบลราชธานีโดยอุณหภูมิต่ำสุดนะครับจะเน้นในช่วงเช้าอยู่ที่ 20-22 องศาเซลเซียสช่วงเที่ยงถึงบ่ายจะเพิ่มมากขึ้น 28-31 องศาเซลเซียสลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางในวันนี้นะครับจะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 40% ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยารวมถึงนะครับอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 22 จนถึง 25 องศาเซลเซียสในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 31-33 องศาเซลเซียสลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับจนถึงเมื่อเช้านี้เริ่มมีฝนเข้ามานะครับมีลักษณะของการกระจายเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดสระแก้ว ส่วนนะครับในวันนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 40% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส ในช่วงเที่ยงถึงบ่าย ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ในด้านของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนในวันนี้นะครับ 40% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ไล่ลงมาเลยตั้งแต่นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 40% ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นบริเวณพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 21-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับในด้านของมวลน้ำในวันนี้ที่ไหลผ่านบริเวณเขื่อนพระราม 6 อยู่ในอัตรา 563 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยลดลงจากเมื่อวานนี้นะครับ 692 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในขณะนี้ระดับน้ำอยู่ที่ 4 เมตร 38 เซนติเมตร ซึ่งต่ำกว่าตลิ่งประมาณ 32 เซนติเมตรนะครับ มีแนวโน้มลดลงอีกประมาณ 0.3 เซนติเมตร ในอีก 12 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ถ้าหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมนะครับ ในด้านของสถานการณ์ลุ่มแม่น้ำชี 28 ตุลาคมในวันนี้เวลาประมาณ 6 นาฬิกา โดยนะครับ ในปัจจุบันมวลน้ำจากบริเวณต้นแม่น้ำชี ได้เคลื่อนตัวมาถึงบริเวณอำเภอเมืองชัยภูมิแล้วนะครับ ที่สถานี E21 ได้เกิดน้ำล้นตลิ่งประมาณ 0.4 เซนติเมตร โดยคาดว่าระดับน้ำมีแนวโน้มจะลดลง เข้าสู่ตลิ่งในอีก 5-6 วันนะครับ หากไม่มีฝนตกลงมาในพื้นที่เพิ่มเติม โดยในปัจจุบันมีน้ำท่วมแล้วนะครับ ประมาณ 7 อำเภอ คือบริเวณอำเภอหนองบัวระเว อำเภอบ้านเข้า อำเภอจัตุรัส อำเภอเมืองชัยภูมิ อำเภอเนินสง่า อำเภอคอนสวรรค์ และอำเภอบ้านแท่น โดยแนวโน้มระดับน้ำในพื้นที่นะครับ มีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ